Know that I'm just going insane.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม Blackgod นะครับ วันนี้ผมจะทำการฟาร์มต่อแล้วก็จะแจกโค้ดด้วยนะครับ โค้ดใหม่และโค้ดเก่าที่ยังใช้ได้นะครับ โค้ดผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะขอใส่โค้ดให้ดูสักครู่นะครับ ถ้าใครที่ไม่กดลงไปดูก็ดูจากตรงนี้ก็ได้ครับ ผมอาจจะกดโค้ดผิดนิดๆหน่อยๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใส่โค้ดให้ดูมันอาจจะนานเกินไปนะครับ ถ้างั้นผมขอตัดไปตอนที่ผมจะเริ่มฟาร์มแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มฟาร์มกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นให้มารับ quest ตรงนี้แล้วก็ไปตี ตัวบอท เอ ไอ ตัวนี้นะครับ ตัวบอท เอ ไอ ตัวนี้ใน มันในเกมนี้ชื่อว่า The Co แต่ในอนิเมะมันชื่อว่าอะไรนะ นี่ก่อน เออ บาร์กี้นะครับ ตัวนี้มันชื่อว่าบาร์กี้ ผลของตัวนี้คือแยกส่วนนะครับ ผลที่มันใช้อ่ะ แล้วอีกเดี๋ยวผมจะเริ่มฟาร์มให้ดูแล้วนะครับ อืม ก็ โอเค จะใช้ดาบฟาร์มนะครับ อืม ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตัวแรกผมจะฟาร์มให้ดูแล้วอีกเดี๋ยวพอฟาร์มเสร็จผมจะตัด นะครับ อืม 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 โอเค อืม โอเคนะครับ นั่นตอนนี้ผมได้ฟาร์มตัวแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะขอตัดไปตอนที่เลเวลผมสองร้อยสามสิบนะครับ ผมจะขอตัดไปณตอนที่เลเวลผมสองร้อยสามสิบนะครับ พอตัดมาสักครู่นะครับ ณตอนนี้ผมได้ฟาร์มจน ได้ skill ครบทุก skill แล้วนะครับ ผมจะขอทำการรีวิว skill ผลตัว นี้นะครับ ผลเพลิง ซึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ผมจะขอทำการรีวิวผล skill ของตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นผมขอรับ quest ก่อนนะครับ skill แรกของ ผลเพลิงคือกำปั้นเพลิงนะครับ จะสร้าง damage ระยะกว้างที่เราโจมตีไปข้างหน้าครับ เราจะโจมตีไปข้างหน้าเป็นระยะกว้างนะครับ ส่วน skill ที่สองเสาไฟนะครับ จะสร้าง damage รอบตัวของเราขึ้นมานะครับ เป็น damage ที่แรงมากด้วย ส่วน ขอรับ quest แป๊บนึง ส่วน skill ที่สามนะครับ จะเป็นการปล่อยหิ่งห้อยออกไป แล้วก็จะระเบิดในจุดที่เราปล่อยออกไปนะครับ เมื่อถึงอ่ะ มันจะทำ damage รัวๆเลยครับ อืมทำ damage ต่อเนื่อง ส่วน รับ quest แป๊บนึง ส่วน skill สุดท้ายจักรพรรดิเพลิงนะครับ จะเป็น skill การปล่อยลูกบอลยักษ์ออกมานะครับ เป็นลูกบอลเพลิงยักษ์ skill นี้ อืม ไม่ค่อยแนะนำให้เอามาฟาร์มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะ combo ยากนิดนึง แนะนำให้ฟาร์ม แนะนำ combo นะครับ skill C skill Z แล้วก็ skill X นะครับ combo นี้จะง่าย กว่า combo อื่นเยอะครับ ตอนนี้ผมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วมาเจอกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยแล้วกัน โอเคเลยครับ ณ ตอนนี้ผม เลเวลใกล้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วนะครับ อีกตัวเดียวผมก็จะเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วนะครับ ตัวนี้เสร็จผมจะเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วถ้าผมฆ่าตัวนี้เสร็จผมจะพาไปเกาะต่อไปนะครับ อืม อืม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูแผนที่ก่อน เกาะต่อไป เราต้อง ถ้าใครที่ไม่มี ผลที่สามารถบินได้สามารถมาซื้อเรือตรงนั้นนะครับ ผมจะพูดครั้งสุดท้ายแล้ว เกาะต่อไปเราจะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะไปเราจะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยซึ่งอยู่ตรงหน้านั่นเอง จะขอบินไปนะครับ อืม โอเค ก็จะแหลกๆกระตุกหน่อยนะครับ เออ ซึ่งก่อนนี้มันจะมี skill warp ขายด้วยนะครับ อยู่ในบ้านข้างหน้านี้อ่ะ บ้านหลังนั้นแหละ อ่า อืม เรากดซื้อครับ ราคามันแค่ ห้าหมื่นนะครับ ห้าหมื่นเหรียญ ห้าหมื่นเบรีนั่นแหละ ผมลืม save เออผมต้องบินมาใหม่ ต้องบินไปใหม่ สำหรับใครที่จะซื้ออย่าลืม save เหมือนและ อย่าลืมกด save นะครับ อย่าเป็นเหมือนผมนะครับ เดี๋ยวได้บินกลับไปใหม่ โอเค ตัวนี้ก่อนนี้เราก็จะฟาร์มบอสกันอีกรอบนะครับ บอสจะเป็นเลเวลสองร้อยไม่สิ บอสจะเป็น เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ เริ่มรับ quest ได้ที่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ซึ่งจุด set spawn ก็จะอยู่ในบ้านหลังนี้เหมือนเดิมนะครับ quest ที่เราจะไปทำอยู่ด้านบนนั้นนะครับ ผมขออัพ stat แป๊บนึง อยู่ด้านบนนี้นะครับ ให้เราขึ้นมานี่ เราจะไปรับ quest จากคนข้างหน้านั้นนะครับ แล้วให้เรามาฟาร์มกับตัวนี้นะครับ ผมจะฟาร์มให้ดูก่อนนะครับ จะฟาร์มง่ายมากเลยนะครับ เพราะผมอัพผลมาเยอะ โอเค เดี๋ยวถ้าผมฟาร์มให้ดูมันคงจะนานนะครับ ผมจะขอตัดไปณ ตอนที่ผมฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตัดไป ตัด ผมลืมบอกไปว่า เราจะฟาร์มกันจนถึงเลเวลสองร้อยสามสิบนะครับ เราจะฟาร์มกันจนถึงเลเวลสองร้อยสามสิบแล้วไปเกาะต่อไปกัน ณ ตอนนี้ผมก็ได้เวลสองร้อยสามสิบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะพาไป เกาะต่อไปแล้วนะครับ เกาะต่อไปเป็นเกาะของอาลองปาเกาะของ ไอ้คนที่มนุษย์เงือกที่มันยึดเกาะนะครับ อืม แป๊บนึงครับ โอเค เอาเกาะต่อไป เอ่อ อืม เกาะต่อไปที่แรก ที่แรกเห็นผิดเป็นเกาะ นึกว่า ดูผิด เห็นว่าต้องไปก่อนเลเวลสองร้อยห้าสิบเพิ่มนี่ไปหน่อยครับ เราต้องไปก่อนเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เราต้องไปก่อนเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วตรงนี้เราก็จะต้องมาซื้อเรือนะครับ ถ้าใครที่บินไม่ได้ เตือนครั้งสุดท้ายแล้วนะ โอเค ก็อ๋อ ที่แรกผมเบอร์เป็นเกาะตรงนั้นนะครับ เกาะตรงนั้น ที่แรกผมเบอร์เป็นเกาะตรงนั้น เป็นเกาะที่เกาะของซันจิ ที่เราต้องฟาร์มอ่ะ เกาะของซันจิตรงนั้น เกาะที่เราต้องไปคือเกาะเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ แต่ผม เบอร์นิดหน่อยก็เลยชี้ผิดไปชี้เกาะเลเวล สองร้อยห้าสิบนะครับ เราต้องไปเกาะเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบซึ่งอยู่ฝั่งนั้นนะครับ แป๊บนึงผมขึ้นไปแป๊บ ให้ตรงไปตรงนั้นนะครับ ลงไปเลยข้างหน้านะ บินไปเลย โอเค จุด spawn เราจะอยู่ตรงในบ้านหลังสีฟ้านะครับ บ้านหลังสีฟ้า ตรงนี้จะเป็นรับ quest เลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เราจะมา spawn set spawn กันในบ้านหลังนี้นะครับ คราวนี้มนุษย์บอสมนุษย์เงือกที่เราจะไปโจมตีมีสิทธิ์ drop ดาบที่มันถือไว้นะครับ บอสมนุษย์เงือกตัวบอสมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ให้เรามารับ quest ตรงนี้แล้วก็ตีมันนะครับ มันจะมีสิทธิ์ drop ดาบมนุษย์เงือก เงือก อืม โอเค เดี๋ยวผมจะตีให้ดูสักครู่นะครับ อืม โอเคนะครับ โอเค ผมจะตีให้ดูแล้วเราจะมาต่อกันใน อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บายบาย